لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد โอ้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอย้ำเตือนท่านทั้งหลายรวมทั้งตัวของข้าพเจ้าเอง ให้มีความตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะการมีตักวานั้นไม่ได้มีช่วยให้เรา มีจิตใจที่สงบมั่นคง แต่ยังคงนำทางให้เราอยู่ในหนทางที่ถูกต้องและทางที่พอพระทัยของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โอ้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ หัวข้อที่คอเต็บได้เตรียมมาในวันนี้ก็คือ ความยุติธรรมในอิสลาม ถ้าเราพูดถึงความยุติธรรม เราคงได้ยินและเป็นศีลธรรมอันดีอยู่บนพื้นฐานของจริยธรรมเป็นความสมเหตุสมผลและถือเป็นความดีที่แม้ทุกแนวทางหรือแนวทางอื่นๆศาสนาอื่นๆยังคงกำชับใช้ให้มีความยุติธรรม โดยไม่มีการขัดแย้งกันเลย ซึ่ง ความยุติธรรมนี้ถือว่าเป็นฟิตเราะห์ที่อัลลอฮ์ได้ประทานเข้ามาในหัวใจของบ่าวทุกคนนะครับให้ฝังอยู่ในหัวใจ และตอบรับความยุติธรรมในทุกๆคนเลย ศาสนาอิสลามนั้นเป็นศาสนาแห่งความยุติธรรม ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงได้ตรัสไว้ว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซาน วะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนความว่าแท้จริงอัลลอฮ์ทรงใช้ให้รักษาความยุติธรรม และทำดีและการบริจาคแก่ญาติใกล้ชิด และให้ละเว้นจากการทำลามกและการชั่วช้าและการอาธรรมพระองค์ทรงตักเตือนพวกเจ้าเพื่อพวกเจ้าจะได้รำลึก จากสุเราะห์อันนะฮลูสุเราะห์ที่16อายะที่90นอกจากนี้พระองค์ยังกล่าวไว้อีกหลายๆที่ดังที่อัลลอฮ์ได้กล่าวในอีกอายะหนึ่งว่าฟะอินฟาอัตฟะอัศลิฮูบัยนะฮุมาบิลอัดลิวัลอักซิตูอินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุกซิตีนความว่าและหาก และพวกเจ้าจงให้ความเที่ยงธรรมเถิดแท้จริงอัลลอฮ์ทรงรักใคร่บรรดาผู้ที่ให้ความเที่ยงธรรมจากสุเราะห์อัลฮุจรัต สุเราะห์ที่49อายะที่9พระองค์ยังสั่งใช้ในอัลกุรอานในอีกหลายที่ดังเช่นอีกที่หนึ่งที่อัลลอฮ์ได้สั่งให้เรายุติธรรมแม้กระทั่งกับบุคคลที่เราเกลียดชังคนที่เราไม่พอใจในพฤติกรรมของเขาแต่อัลลอฮ์ก็ยังคงให้รักษาความยุติธรรมไว้ดังในอายะที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูกูนูกวามีนะมินัลลิลลาฮิชุฮะดาอะบิลกิสวะลายัจริมันนะกุม ชะนะอานุกอมินอะลาอัลลาอะดิลู อะดิลูฮุวะอักรบูลิตตักวาวัตตักุลลอฮ์อินนัลลอฮะคอบีรุมบิมาตะมะลูน ความว่าผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยดีเพื่ออัลลอฮ์ เป็นพยานด้วยกับความเที่ยงธรรม และจงอย่าได้ให้การเกลียดชังผู้หนึ่งผู้ใด ทำให้พวกเจ้านั้นไม่ยุติธรรม จงยุติธรรมเถิดเพราะแท้จริงมันใกล้กับความยำเกรงมากกว่าและพึงยำเกรงอัลลอฮ์เถิดแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงรอบรู้อย่างละเอียดในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำกัน ในสุเราะห์อัลมาอิดะห์ลำดับสุเราะห์ลำดับที่5อายะที่8นะครับซึ่ง จะเห็นได้ว่าจริงๆมีอีกหลายอายะเลยที่อัลลอฮ์ได้กำชับใช้ในเรื่องของความยุติธรรม เป็นคำสั่งที่หนักแน่นนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายอัลลอฮ์ยังส่งนบีมาเพื่อภารกิจของการดำรงความยุติธรรมนะครับดังที่อัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ในอายะอีกอายะหนึ่งที่ว่า ละกอดอัรซัลนารุซุลานาบิลบัยนาติวะอันซัลนา มะอะฮุมุลกิตาบะวัลมีซานิลิยกูลุนนาสุบิลกิสต์ ความว่าโดยแน่นอนเราได้ส่งบรรดารอซูลพร้อมด้วยกับหลักฐานอันชัดแจ้ง และเราได้ประทานคัมภีร์และความยุติธรรมลงมาพร้อมกับพวกเขาเพื่อให้มนุษย์นั้นจะได้ดำรงอยู่บนความเที่ยงธรรมสุเราะห์อัลหะดีษจากส่วนหนึ่งของสุเราะห์อัลหะดีษอายะที่สุเราะห์ที่57อายะที่25โอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ การที่ดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมนั้น เป็นสิ่งที่จำเป็นและการเป็นพยาน จงเป็นพยานเพื่ออัลลอฮ์และแม้ว่ามันจะเป็นอันตรายต่อตัวของเราหรือพี่น้องของเราญาติพี่น้องของเราอัลลอฮ์ก็ยังมีคำสั่งใช้ที่หนักแน่นในการกำชับให้เราดำรงอยู่ในความยุติธรรม ดังที่อัลลอฮ์ได้กล่าวในอายะ หนึ่งว่ายาอัยยูฮัลลซีนอามานูกูนูกวามีนบิลกิสต์ชุฮดาอะลิลวะลาอะลาอันฟุซิกุมอวิลวาลิดัยวัลอักรบีน อินยะกุน กอนียันเอาฟะกีรอ ฟัลลอเอาฟะกีรัน ฟัลลอฮุเอาลาบิฮิมา ฟะลาตัตตะบิอุลฮุดา วะอันตะดิลูวะอินตัลวู เอาตุริดูฟะอินนัลลอฮะกานะบิมาตะมะลูนะคอบีรอ ความว่าผู้ศรัทธาทั้งหลาย จงเป็นผู้ที่ดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม จงเป็นพยานเพื่ออัลลอฮ์และแม้ว่าจะเป็นอันตรายแก่ตัวของพวกเจ้าเอง หรือผู้บังเกิดเกล้าทั้งสองหรือญาติใกล้ชิดก็ตาม หากเขาจะเป็นคนที่มั่งมีหรือยากจนอัลลอฮ์ก็สมควรยิ่งกว่าเขาทั้งสองดังนั้นจงอย่าปฏิบัติตาม ความใคร่ใฝ่ต่ำในการที่พวกเจ้าจะมีความยุติธรรม และหากพวกเจ้าบิดเบือนหรือผินหลังให้แท้จริงอัลลอฮ์ทรงรอบรู้ ที่อย่างถี่ถ้วนในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำกันจากสุเราะห์อันนิสาสุเราะห์ที่4อายะที่135และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองก็ถูกส่งมา เป็นแบบอย่างในการดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมเช่นกัน ดังที่มีตัวอย่างที่ปรากฏ ความยุติธรรมของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งท่านอุซามะห์บินเซดได้พยายามที่จะมาหาและร้องขอท่านนบีให้ละเว้นจากการลงโทษของคนในตระกูลมักซูม ซึ่งเป็นตระกูลที่มีเกียรติในมักกะฮ์ โดยซึ่งนางได้ขโมย ขโมยของและโทษของนางคือการตัดมือแต่ด้วยกับการที่ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่อยู่ในตระกูลที่สูงส่งมีฐานะทางสังคมเป็นเหตุให้ท่านอุซามะห์ได้พยายามที่จะมาช่วยนางให้รอดพ้นจากการลงโทษตัดมือ จนกระทั่งทำให้ท่านนบีโกรธและท่านได้เทศนาต่อผู้คน ได้แสดงออกมาในทางอิสลามในการสร้างความยุติธรรมโดยเนื้อหาบางส่วนนั้น ได้มีดังนี้ความว่า แท้จริงบรรดากลุ่มคนที่มาก่อนหน้าพวกเจ้าได้ประสบกับหายนะแล้ว ก็เนื่องจาก เกิดขึ้นในหมู่พวกเขาเมื่อคนมีเกียรติในตระกูลดีได้มาขโมย พวกเขาก็ได้ละเลยในการลงโทษแต่หากว่าคนอ่อนแอหรือคนยากจนได้มาขโมยพวกเขาก็ลงโทษเขา ขอสาบานต่ออัลลอฮ์หากฟาติมะห์ลูกสาวของมุฮัมมัด ได้ลักขโมยแน่นอนฉันจะตัดมือนางด้วยตัวของฉันเองบันทึกโดยบุคอรีและมุสลิม พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับอิสลามได้สอนให้เรานั้นมีความยุติธรรมในทุกมิติ จริงๆแล้วเนี่ยกว้างขวางมากซึ่งข้าพเจ้าก็ไม่สามารถที่จะยกในคุตบะห์นี้ได้อย่างเช่นการตัดสินคดีความก็ต้องใช้ความยุติธรรมการปฏิบัติตนในครอบครัวก็ต้องรักษาความยุติธรรม การมีปฏิสัมพันธ์ต่อเพื่อนบ้านก็ต้องดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม แม้กระทั่งศัตรูก็ต้องให้ความยุติธรรมแก่ศัตรู ซึ่งความยุติธรรมนั้นจะนำสู่ความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า อัลลอฮ์ได้เน้นย้ำถึงความดำรงการยุติธรรมไว้ซึ่งพระองค์อัลลอฮ์ได้มีคุณลักษณะหรือซิฟัตความยุติธรรมไว้นะครับ ใน ก็คืออัลอัดล ถ้าหากถามว่าอัลอัดลเป็นพระนามหนึ่งของอัลลอฮ์หรือไม่นั้นในความเห็นของนักวิชาการมีความเห็นต่างกันคิลาฟกันในเรื่องนี้ว่าอัลอัดลุเป็นพระนามหนึ่งของอัลลอฮ์หรือไม่ แต่นักวิชาการส่วนหนึ่งนับว่า เป็นพระนามหนึ่งใน99พระนาม เช่นเชคอับดุลเราะห์มานอัสซะดีซึ่งกล่าวไว้ในตอนท้ายของอธิบายของเขาเมื่อกล่าวถึงรายชื่อของอัลลอฮ์ว่าอัลฮะกัมอัลอัดลุหมายถึงพระเจ้าผู้ทรงพิพากษาอย่างยุติธรรมในโลกนี้และโลกหน้า แต่ในทางตรงข้ามก็จะมีนักวิชาการอีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่ได้นับ อัดลุเป็นพระนามหนึ่งของอัลลอฮ์ ซึ่งจากไม่พบการกล่าวถึงอย่างแน่นอนจากข้อความที่น่าเชื่อถือโดยเช่นเชคอุซัยมีนที่ถือทัศนะนี้ครับโดยอ้างถึง ได้นับชื่ออัลลอฮ์ในพระนาม 99 ในกวาเอตอัลมุสลาโดยไม่ได้รวมชื่ออัลอัดลูไว้ในหนึ่งใน99 พระนามของพระองค์เช่นเดียวกันกับท่านฮาฟิซอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีได้กล่าวไว้ในหนังสือฟัตฮุลบารีนะครับได้อ้างอิงจากท่าน อิบนุลอารอบีว่ามีความเป็นไปได้ว่ารายชื่อเหล่านี้ได้ถูกเพิ่มเติมจากผู้รายงานหะดีษบางคนซึ่งความเห็นของข้าพเจ้าถือว่าถูกต้องกว่าสำหรับไม่มีการไม่มีชื่อที่ชื่อว่าพระนามอัลอัดในพระนามของพระองค์นะครับดังนั้นทัศนะที่ถูกต้องยิ่งกว่าจึงไม่ได้นับอัลอัดเป็นพระนามหนึ่งของอัลลอฮ์ แต่อย่างไรก็ตามหลักฐานที่บ่งชี้ว่าพระองค์มีลักษณะนี้ชัดเจนมากครับที่พระองค์มีความยุติธรรม การกระทำของพระองค์ มีกล่าวไว้ในหะดีษบุคอรีมุสลิมนะครับ จากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดได้รายงานว่าเมื่อมีคนหนึ่งแสดงความไม่พอใจต่อการแบ่งทรัพย์เฉลย ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านก็ได้ตากล่าวไปว่าถ้าอัลลอฮ์และรอซูลไม่ยุติธรรมแล้วใครอีกเล่าจะยุติธรรมดังนั้นจะเห็นได้ว่าซีฟัตของความยุติธรรมเนี่ยเป็นซีฟัตหนึ่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและก็อัลลอฮ์ก็ได้เน้นย้ำในหลักฐานตัวบทหลักฐานต่างๆในบทบัญญัติต่างๆที่ให้เราได้ดำรงอยู่ในความยุติธรรม โดยให้นบีมาเป็นแบบอย่างด้วยนะครับ ดังนั้นวันนี้เราจึง ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เราได้ดำรงอยู่ในความยุติธรรมเพื่อให้ได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา أقول قولي هذا فاستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. โอ้พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย บทบัญญัติในอิสลามหรือชาริอะห์อัลอิสลามที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้นบีนั้นมาประกาศให้เรา คือความยุติธรรมอย่างแท้จริง แม้ว่าบทบัญญัติบางประการ เราอาจจะมองผิวเผิน แล้วเห็นว่าเอ้ยมันจะยุติธรรมได้อย่างไร ซึ่งในประเด็นของความยุติธรรมเนี่ย พี่น้องคงเคยได้ยิน จากการตั้งคำถามของผู้ที่ไม่ประสงค์ดีต่ออิสลาม ถึงความเท่าเทียมและเสมอภาคในบทบัญญัติอิสลามบางประการ ด้วยการเบี่ยงเบนว่าความเข้าใจว่าบทบัญญัติบางประการนี้ไม่เท่าเทียมในอิสลามและมันไม่ยุติธรรมนะครับ ข้าพเจ้าขอชี้แจงให้เห็นอย่างหนึ่งว่าความเท่าเทียมที่กล่าวถึงเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงความยุติธรรมเสมอไป ผมขอยกตัวอย่างให้ทุกท่านได้คิดตามนะครับว่าหากตัวอย่างหนึ่งเรามีพ่อแม่มีลูกสองคน คนหนึ่งเรียนอยู่ในระดับปริญญา อีกคนหนึ่งเรียนอยู่ในระดับอนุบาล ถามว่าการให้เงินค่าขนมรายวันของพี่น้องสองคนนี้ คงไม่มีใครเข้าใจว่าจะต้องให้เงินเท่ากันถึงจะยุติธรรมใช่ไหมใช่หรือไม่ ดังนั้นฉันใดฉันนั้นทุกๆการกระทำของอัลลอฮ์นั้นอยู่บนความยุติธรรมเสมออย่างแน่นอนด้วยและอัลลอฮ์นั้นมีอีกพระนามหนึ่งด้วยก็คืออัลฮะกีมแปลว่าผู้ที่มีวิทยาปัญญาคือผู้ที่มีเหตุผลซ่อนเร้นอยู่ใน เบื้องหลังของการกระทำของอัลลอฮ์หรือการสั่งของอัลลอฮ์โดยที่เราอาจจะไม่รู้อัลลอฮ์อาจจะเปิดเผยหรืออัลลอฮ์อาจจะไม่เปิดเผยหรือจะเปิดเผยอีกครั้งหนึ่งในวันกิยามะฮ์ ก็เป็นที่พระประสงค์ของพระองค์ดังนั้นทุกๆการกระทำของอัลลอฮ์นั้นดำรงอยู่ในการยุติธรรมอย่างแน่นอนนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งที่มีคำถามมุ่งสู่ความยุติธรรมของอัลลอฮ์คือคนต่างศาสนิกหลายคนถามกลับมาว่า เขาถูกอัลลอฮ์สร้างมา ในสภาพที่อยู่ในครอบครัวของคนที่ไม่ใช่มุสลิม แต่บางคน ได้เกิดมาในครอบครัวมุสลิมแล้วอย่างนี้อัลลอฮ์จะยุติธรรมเขาอย่างไรได้อย่างไรในเมื่อถ้าหากตายไปไม่ได้เป็นมุสลิมแล้วจะตกนรกตลอดกาล สิ่งนี้เนี่ยถ้าเรามองผิวเผินก็อาจจะคล้อยตามในสิ่งที่เขาถามแต่ถ้าเราพิจารณาดีๆแล้วคนที่เรียนรู้ความรู้ที่ถูกต้องนะครับจากความเข้าใจของนบีผ่าน บรรดาชาวซะลฟุสซอและห์จะ ให้คำอธิบายไว้ว่าพระองค์อัลลอฮ์ทรงยุติธรรมต่อบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาพระองค์กล่าวไว้ในอายะหนึ่งว่าพระองค์จะไม่เอาโทษ แก่บรรดาผู้ที่ปฏิเสธ ในสภาพที่คำสอนที่ถูกต้องไปไม่ถึงเขาด้วยความชัดเจน เช่นคนคนหนึ่งตายในสภาพที่ไม่รู้จักอิสลามจริงๆซึ่งเขากับอัลลอฮ์เท่านั้นที่รู้นะครับหรืออิสลามไปสู่ในผู้ปฏิเสธในสภาพที่บิดเบี้ยวในสภาพที่ป่าเถื่อนรุนแรงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะรับในสภาพนั้น ซึ่งอัลลอฮ์ก็จะ ทรงทดสอบเข้าใหม่ในโลกหน้าด้วยอาการสร้างกองไฟหนึ่งขึ้นมา แล้วอัลลอฮ์ก็จะสั่งออกคำสั่งด้วยพระองค์เองให้กระโดดเข้าไปในกองไฟนั้น หากเขากระโดดเข้าไปด้วยคำสั่งของอัลลอฮ์แน่นอนเขาก็จะได้โอกาสใหม่แล้วก็รอดพ้นจากการทดสอบได้เป็นชาวสวรรค์แต่ถ้าหากเขาปฏิเสธอีกครั้งหนึ่งนั่นหมายถึงว่า เขาได้ปฏิเสธอัลลอฮ์อย่างจริงแล้วคู่ควรแล้วที่เขาจะได้เป็นชาวนรกตลอดกาล ซึ่ง การที่ไปอยู่ในสภาพนั้นน่ะ การที่คำสอนไปชัดเจนและปฏิเสธก็จะเป็นสภาพเดียวกับอบูละฮับลุงแท้ๆของนบีที่อยู่กับนบี เผยแพร่อยู่กับนบีช่วยเหลือนบีในการเผยแพร่คำสอนลึกๆแล้วเขารู้อยู่แก่ใจแล้วว่าสัจธรรมคืออิสลามแต่กลับปฏิเสธที่จะกล่าวชะฮาดะห์ด้วยกับเหตุผลบางประการซึ่ง สิ่งนี้แหละกลายเป็นผู้ปฏิเสธณที่อัลลอฮ์ในวันกิยามะฮ์ที่จะต้องลงนรกอย่างที่เราได้เคยทราบกันมา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ขอให้เราผู้ศรัทธาเชื่อมั่นต่อบทบัญญัติของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ได้ประทานมา ด้วยเถิดครับแม้ว่าบางอย่างเราอาจจะมองผิวเผินแล้วหาเหตุผลไม่ได้ณตอนนี้ แต่แน่นอนว่าบทบัญญัติชะรีอะห์ของอัลลอฮ์นั้นดำรงอยู่บนความยุติธรรมอย่างแน่นอนอย่างเช่นบทบัญญัติการแบ่งมรดกในอิสลามที่แบ่งให้ชาย2ส่วนต่อหญิง1ส่วน นี่ก็เป็นอีกบทบัญญัติหนึ่งที่ท้าทายต่อศรัทธาของเราณวันนี้ขอให้เรายึดมั่นเชื่อมั่นว่าการปฏิบัติตามชะรีอะห์ที่อัลลอฮ์ได้ประทานไว้นั้นน่ะเป็นสิ่งที่ยุติธรรมที่สุดแล้ว เช่นการแต่งงานของชาย ได้4ผู้หญิงแต่งงานได้1นี่ก็เป็นอีกบทบัญญัติหนึ่งที่ยุติธรรมแม้ดูตัวเลขแล้วมันไม่เท่ากันแต่เชื่อมั่นได้ว่ามันเป็นบทบัญญัติที่ยุติธรรมสำหรับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารวมถึงสถานะของเพศชายและหญิงที่อัลลอฮ์นั้นยกเกียรติชายเหนือกว่าหญิงอยู่หนึ่งขั้น นะครับ แท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานบทบัญญัติอิสลามด้วยความยุติธรรม ไม่ได้ขัดต่อความเสมอภาคนะครับ อย่างที่คนที่ใส่คล้ายต่ออิสลามเขาเอาความเสมอภาคมาเป็นข้อ พิพาทข้อตั้งข้อสังเกต เพราะความเสมอภาคในอิสลามนั้นทุกคนล้วนแล้วแต่มีสิทธิ์เข้าสวรรค์เหมือนกันไม่ว่าเขาจะเป็นชายหรือหญิงหรือเป็นทาสเป็นกษัตริย์เป็นใครก็ตามมีโอกาสเข้าสวรรค์ได้เหมือนกัน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าเองจะขอฝากเรื่องที่สำคัญที่สุดอีกเรื่องหนึ่งก็คือสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับความยุติธรรมก็คือการอาธรรมหรือการซุลการซอเลม ข้าพเจ้าขอตักเตือนตัวข้าพเจ้าเองและก็พี่น้องทุกท่านนะครับให้ระวังความรั่วชั่วร้ายที่สุดก็คือการอาธรรมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือการตั้งภาคีต่อพระองค์ดังที่อัลลอฮฺได้กล่าวว่าในอายะสุเราะห์อัลลุกมาน วะอิซกอละลุกมาน ลิอับนิฮิวะฮุวะยะอิซุฮูยาบุนัยยะลาตุชริกบิลลาห์อินนัชชิรกะละซุลมุลอาซีม ความว่าและจงรำลึกเมื่อลุกมานได้กล่าวแก่บุตรของเขาว่า โดยสั่งสอนว่าโอ้ลูกเอ๋ยเจ้าจงอย่าได้ตั้งภาคีต่อพระองค์อัลลอฮ์ เพราะแท้จริงการตั้งภาคีนั้นเป็นการอาธรรมที่ใหญ่ที่สุด สุเราะห์ลุกมาน อายะที่สุเราะห์ที่31อายะที่13ผลของการตั้งภาคีนั้นร้ายแรงมากขอให้พี่น้องโปรดระมัดระวังนะครับเพราะ เป็นบาปที่ไม่ได้รับการให้อภัยดังที่พระองค์ได้ตรัสในสุเราะห์อันนิสะความว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นจะไม่ทรงอภัยสำหรับการตั้งทำชีริกต่อพระองค์และพระองค์จะทรงอภัยโทษนอกเหนือจากสิ่งดังกล่าวสำหรับผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ ขอพระองค์ทรงทำให้เราห่างไกลจากการตั้งภาคีด้วยเถิด اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي كل مكان. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ذنوبنا واغفر لنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.
الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.